เราจะไปทำน้ำจิ้มกัน
น่ากินมาก
เปลี่ยนชื่อช่องแหละเป็นวุ่นวายทีมอ่ะโอ้วุ่นวายสุดๆไม่เคยพร้อมอะไรสักคลิปอ่ะไม่เคยพร้อมสักคลิปอ่ะจริง ตอนนี้สัญญากินได้แน่นอน
อยากได้มีดปันตอญี่ปุ่นอะ
นี่ตังตาญี่ปุ่นจะใส่
น้ำจุ้มฟรีครับ เออเพ
จริงจริงเลย
น้ำจิ้มฟรีครับ
ตามใจฉันอะ เป็นแบบไหนก็ทำแบบนั้น ก็ไม่ต้องมาคาดหวังนะว่าแบบเฮ้ยแต่มันกินได้ ถ้าไม่เทียบกับไอ้หมูย่างอันนั้นนะมันกินได้ เฮ็ดอีเนาะโอ้ยก็เป็นจะฮอตเด้
เออของจะเต็มโต๊ะอยู่แล้ว
จริงๆแม่งผักมันเยอะจัดเลยตอนนี้
ระวังกระน้ำกระเด็นใส่หน้า โอ๊ย โอ๊ย
ก็ดีเนาะ
ไม่ได้กระเด็นหลอกเล่น เขาสวย